รถถัง T-72 รุ่นปี 2026 ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการรบยุคใหม่ ทั้งในด้านเทคโนโลยีความคล่องตัวและการป้องกันตัวเอง โดยเฉพาะในบริบทของประเทศไทย ซึ่งต้องการรถถังที่มีความทนทานแต่ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในภูมิประเทศที่หลากหลาย T-72 รุ่นใหม่นี้จึงได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพไทยทั้งในด้านยุทธวิธีและการบำรุงรักษา ภายนอกของ T-72 ยังคงรูปลักษณ์อันดุดันแต่เสริมด้วยเกราะแบบ ERA Explosive Reactive Armor รุ่นใหม่ที่สามารถรับมือกับหัวรบต่อต้านรถถังได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะหรือจรวดนำวิถี นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดภัยคุกคามก่อนจะถึงตัวรถถังจริง เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของพลประจำรถในสนามรบสมัยใหม่ ด้านอาวุธหลัก T-72 รุ่นปี 2026 ยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง ยิงจากลำกล้องได้โดยตรงซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้ T-72 ยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในสนามรบ ในส่วนของระบบควบคุมการยิงได้รับการอัปเกรดให้มีความแม่นยำมากขึ้น ติดตั้งกล้องเล็งกลางวันกลางคืนพร้อมระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ และระบบคำนวณวิถีกระสุนแบบดิจิทัล ทำให้พลยิงสามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในขณะเคลื่อนที่ ภายในรถถังมีการออกแบบให้สะดวกสบายขึ้นสำหรับพลประจำรถ มีระบบทำความเย็นและระบายอากาศเหมาะกับอากาศร้อนของไทย พร้อมทั้งติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิและฟิลเตอร์กรองอากาศที่สามารถใช้ในสถานการณ์สงครามเคมีหรือชีวภาพได้ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า 1,200 แรงม้าทำให้ T-72 ปี 2026 สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วทั้งในพื้นที่เรียบและพื้นที่ขรุขระ โดยยังคงความประหยัดเชื้อเพลิงและง่ายต่อการบำรุงรักษา เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนซ่อมในสนามได้ภายในเวลาอันสั้น ที่น่าสนใจคือ T-72 รุ่นใหม่นี้ยังมีระบบสื่อสารและการเชื่อมต่อแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สนับสนุนการทำสงครามยุคใหม่ที่ใช้ข้อมูลเป็นหลัก สามารถส่งผ่านข้อมูลเป้าหมายภารกิจหรือคำสั่งได้แบบเรียลไทม์เชื่อมโยงกับหน่วยรบภาคพื้นดินและโดรนลาดตระเวนได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้รถถัง T-72 ปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการเสริมแสนยานุภาพของกองทัพไทย ไม่ใช่เพียงเพราะราคาที่เหมาะสม แต่เพราะมันสามารถตอบโจทย์การรบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศหรือภารกิจรักษาสันติภาพระหว่างประเทศ รถถังรุ่นนี้พร้อมลุยทุกสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นในป่าทึบพื้นที่ชายแดนหรือเขตเมืองที่ต้องการความว่องไวและความแม่นยำสูง นี่คือ T-72 รุ่นปี 2026 พันแกร่งที่พร้อมสำหรับทุกการปะทะ และอาจกลายเป็นกระดูกสันหลังใหม่ของกองทัพไทยในอนาคตอันใกล้นี้